ก็ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ได้ แค่คิดเล่นๆว่าเป็นมรดกไทยมรดกโลกแค่นั้นเองนะฮะ แล้วตอนนี้ก็มาถึงตอนนี้ก็คิดว่ามันน่าจะก้าวมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าที่บอกว่าเราบุญต้องขอยืมคำอาจารย์หนุ่มนะบุญเสมอกันนะเพราะถ้าใครมากกว่ากันน้อยกว่ากันมันไม่เจอกันเนาะ อาจารย์หนุ่มบอกว่าบุญเสมอกันเราถึงจะได้เจอกัน ก็ ผมว่าพวกเราก็คงมีบุญเสมอกันแล้วก็มาเจอกันนะครับแล้วก็รู้สึกอันนี้น่าจะเป็น วาระที่ดีที่พวกเราจะช่วยกันสร้างการโคชชิ่งแบบไทย นะเพื่อช่วยคนไทยก่อนหลังจากนั้นเราก็ช่วยคนทุกชาติศาสนานะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดี นะ อยากให้ทุกคนนะจำวันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราน่าจะมีอะไรที่ประทับใจกลับไปอีกผมมาที่นี่นี่ครั้งที่3นะครับ เป็นคนไม่ค่อยเข้าวัดนะฮะบังเอิญเข้าไร่แล้วประทับใจ นะฮะก็เลยมาไร่ต่อนะฮะก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดเหมือนเดิมนะฮะ ก็รู้สึกประทับใจนะครับพระอาจารย์ท่านวอที่มาที่นี่ ก็ได้ข้อคิดได้อะไรกลับไปเยอะที่ได้มากๆก็คือได้กัลยาณมิตรเพิ่มขึ้นจากพวกเราทุกท่านนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ที่มากันจริงๆก็ระยะทางไกลแต่ว่าทุกคนก็ไม่หวั่นนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกสนานมีความสุขนำความประทับใจวันนี้กลับไปใช้กับครอบครัว เผื่อแผ่เพื่อนที่ยังไม่ได้มาญาติเรานะครับแล้วเอาความสุขเราจะสร้างความสุขให้คนอื่นต่อไปขอบคุณครับขอเปิดงานวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกลางๆกำลังดีครับอาจารย์ถามต้องเอาสั้นเอายาว ผมก็ไปไม่ถูกเหมือนกันอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าสั้นของอาจารย์นี่ขนาดไหน เริ่มกระโดด บอกแล้วรุ่นสีทำได้ทุกอย่างครับ ยกเว้นโค้ช